ตอนนี้ประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คืออะไรเนี่ย เป็นทนายลุงพลต้องหนักแน่นอืมตอนนี้กำลังดังนะครับ นะวลีนี้นะครับ นะเออ เป็นทนายลุงพลต้องหนักแน่นใครจะ เสนอตัวเข้ามาเป็นทนายของ ทนายความของผมต้องหนักแน่น นะครับนะต้องทนกระแสโซเชียลได้นี่ วลีเด็ดของนายชัยพลหรือลุงพลจำเลยคดีฆ่าน้องชมพู่อืมเอ่อคดีจำเลยคดีฆ่าเด็กอ่าสามสามขวบ หรือที่สรยุทธ์ใช้คำว่าเซเลบคดีฆาตกรรม วลีเด็ดของนายชัยพลนะครับก็คือว่า ใครจะเสนอตัวมาเป็นทนายใครมาเป็นทนายผมต้องหนักแน่นต่อกระแสโซเชียล ต้องหนักแน่นหน่อยถ้าไม่หนักแน่นอย่ามาเป็นอ่านี่ชัยพลนะครับ ประเด็นข่าวตอนนี้ที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คือกรณีนาย นายชัยพลกับนางแต๋นสองคนผัวเมียตั้งโต๊ะแถลงข่าวน้ำตาซึมหาทนายไม่ได้ ทนาย แปดหมื่น คนในประเทศสองคนผัวเมียนี้หาทนายไม่ได้ไม่น่าเชื่อนะ ตอนนี้ยังหาทนายไม่ได้เลยต้องนั่งโต๊ะแถลงข่าว นะนะครับเราก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จอย่างไรทำไมทนาย แปดหมื่น คนไม่มีใครอยากเป็นทนายให้นายชัยพลหรือไง หรืออย่างไร นะครับและนายชัยพลก็น้ำตาซึม ค่าทนายก็เยอะ เห็นบอกว่าจะมีการรับบริจาคหรือไม่อย่างไร นะบางคนบอกต้องใช้เงินถึงห้าล้าน นะครับเมื่อวานนี้เนชั่นก็เอาบทสัมภาษณ์ของผมไปลงนะครับว่าเอ๊ะทำไมชัยพลเนี่ยหาทนายไม่ได้ประเทศไทยมีทนายตั้ง แปดหมื่น คนทั่วประเทศเก่งๆทั้งนั้น ทั่วประเทศ จังหวัดมุกดาหารก็เก่งๆจังหวัดสกลนครก็เก่งๆร้อยเอ็ดเยอะแยะมากมาย นะครับ แต่ทำไมชัยพล ไม่เลือกทนายเหล่านั้น นะ เป็นเรื่องแปลก แล้วทำไม ชัยพลคดีฆ่าเด็กต้องใช้เงินถึงห้าล้านซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนะนะไม่จำเป็นต้องใช้เงินห้าล้านนะครับ ถ้าคุณยากจนนะชัยพลนะ คุณก็ยื่นคำร้องต่อศาลศาลก็แต่งตั้งทนายให้เพราะคดีฆ่าเด็กโทษประหารชีวิตอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าแพ้ก็โดนประหารชีวิตโทษสูงสุด นะครับ เพราะนั้นชัยพลก็สามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลมุกดาหารบอกเรายากจนศาลก็ตั้งให้แล้วไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว นะครับอันนี้ก็ฝากไปยังชัยพลนะครับทนายคุณถ้าคุณไม่มีตังค์นะสมมติว่าคุณมีคนยากจนบ้างมีแต่ฝาบ้านอย่างเดียวเนี่ยคุณก็ ยื่นคำร้องต่อศาลศาลก็ตั้งให้จบ ทนายของศาลแต่งตั้งหนักแน่นทุกคนครับ นะครับเพราะเป็นทนายของศาล นะครับ อยู่ดีๆจะไปถอนทนายก็ไม่ได้ด้วยทนายศาลแต่งตั้ง นะไม่ใช่วันๆก็มาเทลูกความทิ้งประกาศถอนตัวทาง เฟซบุ๊ก นี่ทำไม่ได้เลยถ้าทนายศาลตั้งนะโดนพักใบญาติโดนถอนใบญาติ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากลุงพลนะครับถ้าเรายากจนจริงๆเราไปยื่นคำร้องต่อศาลมุกดาหารเนี่ยเดี๋ยวเขาแต่งตั้งให้แล้วจบ ไม่ต้องดราม่า คำถามต่อมาบอกว่าเอ๊ะนายนายชัยพลหรือลุงพลเนี่ย บอกว่าตังค์ไม่มี ยังไม่มีเงินไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าทนายค่าทนายมันค่าใช้จ่ายเยอะเนี่ยแล้วทำไม นายชัยพลจะเลือกทนายพวกหิวแสง นะ นะคือทนายพวกอยากดังทั้งหลายทนายโซเชียลทนายออกทีวีทำไมต้องไปเน้นพวกหิวแสงนี่หลายคนก็ถามมานะ ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้องการจ้างทนายมาว่าความในศาลด้วยแล้วก็มาว่าความทาง เฟซบุ๊ก ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ นะเพราะที่ผ่านมานายชัยพลจะต้อง ชอบเลือกเลือกทนายพวกหิวแสง ไปไหนมาไหนก็ออกจากบ้านแล้วนะอืมอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเครื่องบินแล้วอ้าวนี่นี่ตั๋วเครื่องบินนะอ่านะเดี๋ยวไปกับอ่าลูกน้องแล้วพาเมียไปด้วยอ่าเดี๋ยวลงสนามบินนะลงพร้อมเมียอ่า อาจจะถึงที่นั่นประมาณเวลานี้นะอืม เพราะที่ผ่านมาเนี่ยชัยพลเนี่ยชอบ ชอบใช้บริการทนายหิวแสงเหมือนกับว่าเอ๊ะต้องเอาทนายหิวแสงหรือทนายโซเชียลเนี่ย มาว่าความทางโซเชียลด้วย นอกจากว่าความในศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วเอามาว่าความทาง เฟซบุ๊ก ด้วย พอพอลงจากศาลปุ๊บก็ต้องไปไงไมค์จ่อปากเลยโอ้ไม่ต้องห่วงครับ คดีลุงพลนี่ผมรับว่าความฟรี นะครับ บาทเดียวผมก็ไม่คิดครับเพราะลุงลุงพลเป็นคนยากจน นะยากจนข้นแค้นวงเล็บเนี่ยผมพูดเติมให้นะมีแต่ฝาบ้านอะไรทำนองนี้ แต่เวลาโดนร้องเรียนมันยากเรื่องโฆษณาว่าความฟรีกลับไปบอกที่สภาทนายบอกอะไรอ๋อลุงพลก็ทำหนังสือมาขอความช่วยเหลือเนื่องจากยากจนไม่มีตังค์ยากจน ขอไปยังมูลนิธิ นะมูลนิธิก็ส่งมูลนิธิทนายก็ส่งทนายหิวแสงมาทำการว่าความ นะมีการประชุมลงมติมติอะไรเรียบร้อยนะ นะแล้วเงินก็เข้ามูลนิธิไปอ่ะ เท่าที่ยอมรับข้อเท็จจริงก็คือแสนห้าแต่มากกว่านั้นหรือเปล่าเราไม่รู้ และมีการจ่ายเข้าบัญชีคนอื่นหรือไม่เราไม่ทราบก็แสดงว่าไม่ได้ว่าความฟรี มันก็ไม่ถือว่ายากจนนะเอาเงินเข้ามูลนิธิแสนห้าเนี่ย ก็เนี่ยนะ เนี่ยมูลนิธิ ของหิวแสงก็ประกอบไปด้วยลูกน้อง บุคคลใกล้ชิดในครอบครัวเป็นคณะกรรมการของมูลนิธิการเบิกเงินไม่ยากหรอกครับ นะ หิวแสงเป็นเลขา บุคคลในครอบครัวรวมทั้งเสมียนทนายด้วยมั้งนะ นะก็จะถอนเงินเมื่อไหร่ก็เห็นยากเลยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังฮะ นะบอกแล้วของฟรีไม่มีในโลกหรอก ไม่มีของฟรีไม่มีเชื่อผมนี่ ไม่มีหรอก นะอย่าไปบอกนะว่าโอ้รับว่าความฟรีพูดอยู่นั่นอยู่นั่นเนี่ย ยิ่งพูดออกสื่อออกทีวีเท่าไหร่เนี่ยประชาชนก็ต้องคิดว่าไอ้คนนี้เป็นคนดีคนเก่งตังยังไม่คิดเลยอ่ะ ทำฟรีทำฟรีพูดอยู่นั่นน่ะ นะการพูดแบบนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าการโฆษณา ว่าจะไม่รับค่าว่าความนะ นะ สภาทนายเขาบอกว่าหมิ่นเหม่ที่จะผิดมัญญาตตอนนี้ก็หิวแสงก็ ให้การสู้คดีอยู่ที่สภาทนาย เขารับเป็นเรื่องมีมูลมีอะไรอยู่แล้ว นะ อย่ามาพูดความจริงครึ่งเดียวว่าทำแบบนั้นไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดแล้วเขาจะรับเรื่องคุณไว้ทำไมล่ะ นะครับพลาดท่าเสียทีไม่จะโดนพักใบญาติหรือเปล่าหิวแสงเนี่ย ตอนนี้หายหัวไปเลย นะไปฟ้องอัจฉริยะว่าหมิ่นประมาทสองสามร้อยหน้าที่ภูเก็ตทะเลาะกันที่กรุงเทพไปฟ้องนู่นเนี่ยภูเก็ต นะสองสามร้อยหน้าตั้งสี่สิบสี่กรรมกะจะให้อัจฉริยะติดคุกทั้งหมดแปดสิบแปดปีมั้ง ศาลชั้นต้นยกฟ้องไม่มีมูลศาลอุทธรณ์ภาคภาคแปดหรือภาคเก้าก็ไม่รู้พิพากษายืนมาสองสามวันเนี่ยหิวแสงเงียบไม่พูดแล้วครับแพ้ก็ดีแต่ไม่พูดเงียบถ้าชนะคดีก็ไปไง เอามาโพสต์เลย นะขนาดเนี่ยผมฟ้องหิวแสงคดีแพ่งนะ ผมแพ้คดีที่ที่ศาลแห่งหนึ่ง หิวแสงก็ฟ้องกลับมาในคดีเดียวกันศาลยกฟ้องผม แล้วก็หิวแสงฟ้องกลับ หิวซอหิวอ่าหิวแสงก็แพ้แต่หิวแสงไปโพสต์ว่าอะไรโอ้ ฟ้องหิวแสงหิวแสงชนะ แต่ไม่ได้บอกหรอกว่าคดีเดียวกันเนี่ยผมฟ้องหิวแสงคดีแพ่งหิวแสงผมแพ้หิวแสงหิวแสงฟ้องแย้งกลับมาก็แพ้ยกฟ้องทั้งคู่แต่หิวแสงพูดครึ่งเดียว หิวแสงไปเป็นทนายลุงพลมาฟ้องอัจฉริยะเพื่อนผมที่ศาลอาญาไต่สวนก็ยกอีก หิวแสงไม่พูด นะครับนะหิวแสงจะพูดเฉพาะที่ตัวเองชนะ นะครับนี่คือลักษณะของพวกหิวแสงความจริงครึ่งเดียว นะครับนะนะครับนะชัดเจนนะครับ อ่า ก็ดูกันต่อไปวันที่หกนี้เขาบอกว่าจะมีทนายพวก อยู่ในโซเชียลจะรับว่าความหรือไม่กรรชัยก็บอกว่าอะไรเนี่ย อะไรร้อยอ่า ร้อยบาทเอาบาทเดียว ทนายคนนี้ไม่รับว่าความซึ่งจริงเท็จยังไงเราไม่ทราบก็ดูกันต่อไป ก็ฝากชัยพลนะครับทนายความมุกดาหารเยอะแยะไปเก่งๆคุณไม่ต้องมาเอาพวก ทนายแบบหิวแสงทางโซเชียลหรอก มันไม่ได้มีผลต่อรูปคดี ผมเคยบอกแล้วไงเอาเทวดามาว่าความก็ ไม่เกิดประโยชน์ถ้าพยานหลักฐานของอัยการมัดแน่น โดยเฉพาะนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไม่รอด ให้ไปเอาเทวดามาว่าความก็ไม่เกิดประโยชน์ นะ นะไม่ว่าจะเอาพวกขี้โม้ขี้คุยโอ้ยนะไอ้พวกขี้คุยขี้โม้ทั้งหลายเนี่ย ไม่เกิดประโยชน์หรอก เพราะว่า ลุงพลเนี่ยถ้าไปเอาทนายขี้โม้ทางโซเชียลมาขี้คุยขี้โม้ ผมประสบการณ์ผ่านมาเยอะแยะมากมาย นะ เออ นะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจัดการให้สุดท้ายไปไงเออไปไง เทลุงเรียบร้อย ถอนตัว นะครับมาดูไว้เนี่ยลุงไอ้พวกขี้โม้อย่ามา เยอะขี้คุย นะครับ ขี้คุยแล้วสุดท้ายเป็นไงแต่ละคดี ลองไปดูเลย นะ อย่าไปสนใจนะลุง